มันบีบบังคับแล้วพี่มีเนื้อตอนนี้มีเนื้อให้ก็สุดยอดแล้วมัน ผมว่ามันส่งไม่ทันอ่ะพี่
อ๋อ
มันขายดีจัด
โอ้โหมีลานจอดรถด้วย ตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้นะนี่ผมก็จอดตรงนี้เหมือนกัน ตรงนั้นก็จอดได้นี่โอ้โห นี่ดงทุเรียน อ๋อนี่จะเป็น หมอนทองระยองนะ
มีของจันทร์มีของระยองทานของอันไหนคะ ที่ร้านจะมีศรีสะเกษมีระยองมีจันทร์
อ๋อมีศรีสะเกษมีระยองมีจันทร์
มีเยอะเลย
ใช่
มีเยอะเพราะเจ้าของร้านเขารวย
<laughs> ของนางเขารวย ครับ
เจ้าของร้านมันดูกล้อง นะ เจ้าของร้านดูกล้องอยู่เนาะ
โอ้โหดูคนเยอะมาก
มีอะไรก็มาบอก ของมันอยู่ข้างในมองไม่เห็น
สุกเลยไม่ ที่แกะมันเป็นไง
ขอลูกนึงได้ไหม
ได้
มันเป็นปริมาณไม่มีตัวเลือกพี่ตอนนี้
เอาหมอนทองลูกเล็กๆลูกกิน
หมอนทอง
ใช่ พี่จะได้หมอนทองลูก ไม่ต้องลูกใหญ่แล้ว กรอบนอกนุ่มใน ลูกใหญ่
มันบีบบังคับแล้วพี่มีเนื้อตอนนี้มีเนื้อให้ก็สุดยอดแล้วมัน ผมว่ามันส่งไม่ทันอ่ะพี่
อ๋อ
มันขายดีจัด
ขายดีจัด
ขายดีจัด
ของเฮียเขาเท่าไหร่อะเบิร์ด150 บาท
เออ
อืม
เอาคนละพัน อันนี้เป็นพันเลยนะ
ไอ้นี้หมอนทอง
อ๋อมันนี้หมอนทอง
เอาไม่เอาศรีสะเกษเอาของระยอง โลละร้อยอยู่หน้าร้านค่ะหลังร้านโลละร้อย
อ๋อ
เขาจับปูแต่หน้าร้านนะคะทุเรียนบ้าน
ดูคนเยอะมากทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านโอ้ขอโทษ
อืม
นี่ไงก็มี
พ่อค้าหั่นไม่ทันเลยนะพ่อค้าเยอะมาก
220ครับ ได้ครับเจเลยครับ เจคนสวยนั่งก่อนนะครับ
โอ้ยน่ารักนะพูดจา
อ๋อ
แล้วฟันที่พูดจาน่ารักตลอดเลย
ปฏิดา
<laughs>
เท่าไหร่เอ้ย
อะไรวะ
220
อ๋อ20แม่
ไอเราก็คิดว่าจะด่า
เอาแม่กระติกไป20แม่กระติกไป20โน่นทางนู้นเลยค่ะ เขาบอกพูดจาดีไป20เอานั่นน่ะแม่ค้า20รับแล้วแม่รับแล้วแม่
โอ้นาที20 บาท
ต่อไปทำกล่องพริกให้
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรพี่
เป็นชะนีครับผม
อ๋อนี่ชะนีนะ
เอาไปกินสนิทก่อนเนี่ยคืนเขามาซื้อไหม เอาไปได้20 บาทก็ได้ค่ากาแฟหน่อยพอดีขอบคุณหลายๆครับ กูถามมึงถามกี่รอบแล้ววะ ขอโทษ เบอร์ยาไงกินยาไปเยอะ กันไข้ต่อ ใส่กับเจ๊เลยครับ170 บาท
เลือกได้เลยใช่ไหม
น้องบักมี่กูไปแล้วเหรอ
แกบอกว่าให้เลือก
น้องมี่ไปแล้วเหรอ ไปแล้วน้องรักกู
ต่อคิวนะเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นโลละ100
อ๋อข้างหน้าจะเป็นโลละ100ข้างหลังคือไม่ใช่ใช่ไหมด้านหลัง
ในโลร้อย
หมอนทองโลร้อย
ของอะไรหมอนทอง
อ๋อโลละ100หมอนทอง
ตามเลย
ก็เขียน
แม่นี่หมอนทองใช่ไหมแม่
อันนี้พวง
ชะนีใช่ไหม
มันปนกัน
อ๋อปนกัน
มันปนกันอยู่แต่ตอนนี้มันดูไม่เป็นนะต้องไปดูข้างบนหมอนทองเขา
อ๋อ
เนื้อสุกพอดีครับ
หมายความ ว่าคือลดราคาโลละ100 ก็หมายความว่าเสี่ยงโชคยันสิแหม
อืมอืม อืม
ไม่ใช่แต่ตอนเนี้ยมันเป็นเนื้อห่ามๆเนื้อพอดีกินแล้ว
อ่ะ
อืม
คือเสี่ยงโชคหมายความว่าจะ
มาเช้ามันจะเป็นเนื้อสุกแต่อันนี้เขาเพิ่งตีมาใหม่
เจอหลายพันธุ์สินะ
อ่าอ่า
อาจจะเจอหมอนทองก็ได้อาจจะเจอชนิดก็ได้เพราะมันผสม
อ่าอ่า
เขาเพิ่งตีมาใหม่เมื่อตอนจังจีนี่เองเพราะมันจะหมดแล้วไง
ครับผมครับ ครับ
เขาเลยต้องเอาตีมาดึงลูกค้าเฉยๆราคานี้ก็ไปซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว
หายากกันนะ
แล้วก็ตายมันเตะเอา
ไหนว่าลาพรเอาลูกไหนอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่แก
เนื้อสุกๆนะเขาเลไปลูกละ50หมดแล้ว
อืม
เนื้อสุกแต่ตอนนี้เขาเลย
อ๋อตอนนี้หมดแล้วใช่ไหม 50
หมดแล้ว50 มันเป็นลูกเนื้อสุก
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเนื้อพอดีกิน
ครับกำลัง
ก็ตีออกมาใหม่
ครับ
ลูกมากิโล เราไปจ่ายเงินสดเดี๋ยว เจ๊300นะเจ๊
อันนี้คือผสมกันมันว่าเขาก็โหมันว่าไว้เป็นพันธุ์อย่างมันว่าพี่
บางลูกมันยังมีติดเลยเห็นไหมเขาตีเข้าลงติด
ดูว่าคนปอกเพียบ อ๋อนั่นจะนิ่มใช่ไหม
ต้องลงแค่สีนี้พอ
อันนี้โล8 180 บาท ใจเจ๊คนสวยเลย180ใจเจ๊คนสวยเลย นี่เจ้าของร้าน นี่ดูว่าโอ้โหทุเรียนเต็มเลย ร้านอยู่ไหนครับเจ๊เนี่ย
อ๋อร้านเหรอคะ
ใช่ครับ
ร้านอยู่
อะไร
อยู่ตรงไหนอ้วน ร้านเราอ่ะไม่ค่ะตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มันจะอยู่ตรงข้ามตลาดรถไฟนะคะ
อ๋ออยู่ตรงข้ามตลาดรถไฟ
ใช่ค่ะ แผงเราอ่ะจะอยู่ตรงกันข้าม
ตรงข้ามเลย
ไม่ใช่
ครับ
มันจะอยู่รอบวงเวียนสถานีรถไฟอ่ะ
รอบวงเวียน
ที่ของสถานีรถไฟ
ครับผม นี่มาปุ๊บจะเจอเป็นร้านแรกนะฮะนี่ตรงนี้
ที่ร้านเปิด24 ชั่วโมงนะ
อ๋อเปิด24 ชั่วโมงเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ
นี่อยู่มาจะเจอแต่ว่าเจ๊คนสวยอาจจะไม่อยู่นะช่วงกลางคืนอยู่ตลอดเลย
เจ๊คนสวยต้องอยู่
อ๋อนี่ครับ
สวยเป็นเจ้าของร้าน
ถึกทนมาก
นี่ดู
ใช่ค่ะ ขายตรงนี้มา6 ปีแล้วค่ะ
โอ้6 ปีแล้วนะอยู่นี่ นี่เราพาไปเดินชมบริเวณร้านนะ นี่อันนี้จะเป็นหมอนทองภูเขาไฟนะโอ้โหดูน่ากินมากทุกคน ใช่ เยอะไหม เยอะมาก
อยากนอนกอดเลย
พูดกินหมดนี่ก็ ตายดิ
ดังอีกแล้วดังอีกแล้ว ดังเมื่อไหร่พี่มาบอกเลยนะเป็นเลยทุเรียนโอ้ทุเรียน ได้นะคะ เอาแข็งกว่านี้เหรอคะอ๋ออยากกินแข็งกว่านี้โอเค โอเคค่ะ อยากกินแข็งแข็งก็ไม่บอกว่าอยาก
นี่เขาจะให้เลี้ยงเนื้อเรียกเนื้อทุเรียนได้ด้วยนะ อันนี้เจ๊เขาจะเรียกเอง เห็นว่ามีเท่าไหร่นะโล50อะไรนะที่ว่าข้างหน้า
อ๋อ ฮะโลละ100ค่ะ
อ๋อโลละ100ไม่ตรงฝั่งที่ว่าหมดแล้วตอนเย็นนะ
เขาหมดไปแล้วค่ะโปรไปหมดแล้ว
โปร
โปรไปหมดแล้วค่ะ
คือขายช่วงตอนเย็นเหรอมีทุกวันไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่มี
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์เจ๊ โอเคครับ
ตามนั้น
อยากโปรก็โปรค่ะ
เออ
อยากโปรก็โปรนะแล้วแต่อารมณ์
อารมณ์ดีกับจะโป
ก็เราสั่งทุเรียนมาเยอะเราก็โปรให้มั่งอันนี้เจ้าของที่ร้าน
อ่า
อืม
นะคะพรุ่งนี้ก็เข้าอีกคันนึงคือทุเรียนมันเยอะค่ะเราก็โปรราคาให้ลูกค้ามั่งแล้วก็ของดีนะคะไม่ใช่ของไม่ดี
อืม โอ้ดูมาเป็นรถเลยนะ ครับ
ลองเปิดดูยังคะ
เปิด
ยังไม่ได้ดูเลยพี่
ลองมาเปิดดูได้ค่ะลองมาเปิดดู
อืม
เปิดให้พี่เขาดูหน่อยว่าทุเรียนโลละ100อ่ะ เป็นแบบไหนเรามาดูค่ะ
นี่เอออุ้ยหากินยากนะนี่ราคาถูกเลย
เจ๊ชื่ออะไรคะเนี่ย
อ๋อเจ๊อูค่ะ
เจอูเจอู
เจ๊โอ
ต้องลงท้ายด้วยคนสวยด้วยนะคะ
อืม
<laughs> เจ๊โอคนสวยนะคะ
นี่มันสุกไหมเนี่ยอ้วน
เอาดูเนื้อ
ดูนะคะเนี่ย
นี่มาดูใกล้ๆเลยค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ดูสีนะคะ
โอ้ สวยอ่ะ
อันนี้สีนะเนี่ยอันนี้สียังไม่สุกเท่าไหร่
อ่า
อืม อันนี้เราใกล้ๆเลยเนาะ
เนื้อดี
ใช้ได้อยู่ไหมคะ
ใช้ได้ครับ
โอเคนะคะ
โอเคแล้วครับ
เจ้าของร้านก็โอเคค่ะใช่ค่ะ
ครับผมสวยครับ
มองทำไมเนี่ย
<laughs>
เขากำลัง acting อยู่ นานๆเขาจะมีคนบักพี่เขาจะมาทำให้ค่ะ
อืมครับผม
บักพี่เขามาทำให้
อันนี้พี่เขาหน่อย
เราได้แล้วนะคะ
นะคะ
นี่ได้
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะไปเปิดดูตรงไหนถามพี่เขาจะเปิดตรงไหนเนี่ยทำร้านเรามีหมดนะคะ
อ่า
สวยมาก
เนี่ยเขาจะบอกใช่ไหมว่า
ทุเรียนสวย
ทุเรียนของอะไรบ้างนี่เดินเข้ามาปุ๊บจะเจอเลย
ใช่
แล้วแต่เราจะเลือก
แล้วแต่เราจะเลือก
เราชอบพันธุ์ไหนเราก็เลือกได้เลย
ใช่ค่ะเพราะร้านเราเป็นนักลงทุนค่ะ
อืม เห็นไหม
เอาพูดเรื่องจริงนะคะ
ทุเรียนสวยทุกลูก
ดูได้ค่ะไม่ต้องกลัว
มาที่เป็นรถเลยนะนี่
มาที่เป็นคารถค่ะ
เป็นคันรถเลย
สวยสวยจริงๆสวยมาก
ใช่สวยมาก นี่เราก็ได้กลับบ้านไปลูกหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
นี่ราคาเท่าไหร่ในราคาเท่าไหร่
อันนี้ลูกโตๆเลยนะคะ 180 บาทเอง
อ่า ร้อยร้อยห้าร้อย
โลละ100
โลละ100
ลูกเนี้ย180 บาทก็คือโลกว่าเกือบ 2 โลนั่นแหละ
อ่า อ่าเกือบ2 โลเนาะ
ใช่เนี่ย เราจะไปชิมกัน
เออ นี่เห็นไหมเขาจะเขียนป้ายไว้เลย
ถ้ากิโลละ100
อ่า
จะปอกให้แบบนี้จะไม่แกะเนื้อให้
อ่า อ่าอ่า
นั่นแหละเราแต่ทางร้านเกรดให้นะ
อืมอืม
แต่เราก็ไปแกะเองได้ง่ายๆเลย เราพร้อมกินได้เลย นี่นะคะ ก็ใครชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง กอล์ฟ Street food Thailand แปลว่าดาวพลอย Channel ด้วยนะคะ ติดตามทางเพจด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนทุเรียนเจ๊อุ๊คนสวยด้วยนะคะ
ได้อยู่เนาะบอย
นะ
นี่ จะไปมีของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยจากเจ๊อุ๊คนสวยขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
น่ารักอ่ะ
ตอนนั้นบักมี่เขาก็มาทำให้
ครับผม
เขาก็มาเราไม่ได้เดี๋ยวพูด
น่ารักมากเลยนะคะได้ของฝากด้วยจากเจ๊ด้วยนะคะ
ตอนนั้นอ่ะ บักมี่อ่ะ
ขอบคุณเจ๊อูด้วยนะคะได้ของฝากด้วยนะคะขอให้เจ๊อูนี่เฮงรวยยิ่งขึ้นไปค่ะเจ๊อูคนสวยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ